ขีดเส้นใต้สี่วันสุดท้ายให้ว้าแดงครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว้าแดงไม่ถอนกำลังไม่รื้อทัพนะครับออกจากดินแดนข้อพิพาทระหว่างไทยกับ ว้าแดงนะครับว้าแดงลุกล้ำดินไทยเข้ามา ประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรที่เข้ามาตั้งฐานฝึกทหารขุดสนามเพาะนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้สึกว่าแปลกๆไหมครับทำไมว้าแดงถึงไม่ยอมรับข้อเจรจาของฝั่งไทยนะครับ ว้าแดงยังรื้อยังรั้นนะครับไม่ยอมรับข้อเสนอที่ทางการไทยขอให้ว้าออกจากพื้นที่ถอนทัพโดยด่วนนะครับขนาดวันเดดไลน์ที่ทางการไทยให้วันที่สิบแปดธันวาคมนะครับ แต่ว้ายังไม่มีวี่แววที่จะถอนทัพหรือว่ารื้อทัพออกจากสถานที่ที่ทางการไทยเสนอไปนะครับ แต่ว่า ได้ข่าวมาบอกว่าว้าไม่ยอมรับข้อเสนอของทางการไทยนะครับ ว้าบอกรับไม่ได้นะครับที่จะให้ว้า ออกจากดินแดนของตนเองอธิปไตยของตนเองนะครับ อันนี้คำกล่าวอ้างของว้านะครับ แต่เบื้องหลังของว้ามันมีอะไรแปลกๆไหมครับท่านผู้ชมทำไมว้าถึงอยาก จะอยู่ตรงนี้นะครับ เบื้องหลังของว้ามีอะไรหรือเปล่านะครับผลประโยชน์มีมากมายครับท่านผู้ชม หรือว่าว้าแดงเปิดฐานทัพบัง สิ่งที่ผิดกฎหมายโรงงานยาเสพติดนะครับ ทำให้ว้าไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือว่าเคลื่อนพลออกจาก ฐานที่มั่นที่ผิดพลาดกับชายแดนไทยนะครับท่านผู้ชม ข้อสงสัยของว้ามันมีมากมายหรือว่าว้าตั้งใจจะมายึด ดินแดนของไทยนะครับ ว้าค่อยๆขยายดินแดนเหิมเกิมเข้ามานะครับไม่ยอม ถอดถอนเอาลูกหลานเข้ามาฝึกทหารสร้างฐานทัพสร้างบ้านเรือนออกมา ทำให้ทางการไทยนะครับมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อประชาชนไทยต่อ อธิปไตยของไทยนะครับจึงทำให้ทางการไทยบอกว้าออกภายในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ก็อีกสี่วันขีดเส้นใต้ ให้ว้าแดงถอยออกนะครับท่านผู้ชม ถ้าว้ายังไม่ถอยออกก็ต้องใช้อาวุธ ใช้กำลังผลักดันว้าออกแต่ว้า ยังนิ่งเฉยนะครับท่านผู้ชมว้า กำลังขนอะไรออกไปหรือเปล่าหรือว่ากำลังป้องกันรักษา โรงงานผลิตยาผลิตฝิ่นของว้าเองนะครับที่มาตั้งฐานทัพอยู่ ใกล้ๆประชิดชายแดนของแม่ฮ่องสอนแม่ฮวกนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ การที่ว้าไม่ถอยออกมันก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่า ผลประโยชน์ที่จะได้รับมันมีมากมายนะครับในการค้ายาส่งยาข้ามชายแดนข้ามเอเชียไม่ว่าจะทางฝั่งลาวทางเขมรทางพม่าทางไทยนะครับ ยาม่าก็ถูกขึ้นถูกลงนะครับท่านผู้ชม ทำให้ลูกหลานติดยามงยาม่างอมแงมนะครับ เป็นภัยคุกคามต่อชาติไทยเป็นภัยคุกคามต่อสามชาติที่อยู่ในอาเซียนภูมิภาคใกล้ติดชายแดนกับว้านะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ว้าทำมันไม่ใช่คนที่ว่าไม่อยากสู้กับไทยนะครับ ในใจบอกว่า ไม่อยากสู้กับไทยไม่อยากรบกับไทย แต่เบื้องหลังของว้า กลับทำตรงกันข้ามไม่ยอมถอยไม่ยอมรื้อทัพนะครับ แถมยังเสริมทัพแถมยังเสริมกำลังเสริมอาวุธขุดสนามเพาะขุดอุโมงค์นะครับอันนี้มันหมายความว่าไงนะครับถ้าว้าคิดจะสู้กับไทยนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ ไทยเขาเอาจริงนะครับถ้าเขาเอาจริงเนี่ยอย่าหาว่าไทยรังแกว้านะ นะครับ ถึงแม้ว้าจะ ได้การสนับสนุนมาจากจีนก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าจีนก็เกรงใจไทยเหมือนกันนะครับ ผลประโยชน์ที่จีนได้รับจากไทยก็มหาศาลนะครับ เพราะว่าพันธมิตรของไทยก็ไม่ใช่แค่ไทยใหญ่กะเหรี่ยงเท่านั้นอย่าลืมนะครับว่าไทยเป็นประเทศที่ มหาอำนาจ ประเทศหนึ่งนะครับ ที่ใครๆก็อยากครอบครองนะครับใครๆก็อยากได้ไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดทางเขมรนะครับ ทางคนเขมรเขาก็อ้างว่าเกาะกูดนี่เป็นของไทยเขาเป็นของเขมรเองนะครับ เกาะกูดเป็นของคนเขมรแต่เขมรก็อยากมีสิทธิ์ครอบครองเกาะกูดนะครับแต่ไทยเขาก็ไม่ยอมนะครับถ้ารัฐบาลเขมรจะ มากล่าวหามาอ้างว่าเกาะกูดนี่เป็นของ เขมรเองนะครับ ไทยเขาก็ไม่ยอมเพราะว่าตอนนี้ทางเขมรเองก็ตึงกำลังทหารอยู่แล้วนะครับ ทางทหารไทยก็กองทัพเรือก็ซ้อม นาวิกโยธินเนาะครับซ้อมรบซ้อม เพื่อจะ ต่อต้านภัย ความมั่นคงหรือภัยคุกคามประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาฟังนักวิชาการของประเทศไทยนะครับ กล่าวไว้ว่านะครับมารับชมรับฟังได้เลยครับท่านผู้ชม
ว้าเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าเอาแม่น้ำสารวินเป็นตัวกั้นฟากตะวันออกของแม่น้ำสารวินจะมีว้าเหนือแล้วมีเมืองลาแล้วขยับลงใต้เนี่ยจะเป็นว้าใต้ว้าต้องการสถาปนาเขตอิทธิพลขึ้นในฟากตะวันออกของแม่น้ำสารวินทั้งหมดนะครับแต่ว่าหลังรัฐประหารสามปีกว่าๆในเมียนมาพบว่าว้าได้ข้ามแม่น้ำสารวินเข้าไปในบางเมืองด้วยแล้วก็การรบของปะหล่องหรือว่าโกกั้งก็มีแรงหนุนจากว้าบางส่วนอย่างน้อยก็ในแง่อาวุธยุทโธปกรณ์สรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ผมคิดว่าการทำสงครามมันมีผลต่อการสร้างรัฐเวลาทำสงครามหรือว่าเวลามีฐานที่มั่นทางทหารเนี่ยลุกเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ได้ดินแดนเพิ่มนะครับพอได้ดินแดนเพิ่มมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของความเป็นรัฐนะครับเมื่อได้ดินแดนเพิ่มเนี่ยก็สามารถควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญได้ควบคุมเส้นทางขนส่งบริการสำคัญได้แล้วก็เอาไปบำรุงเลี้ยงกองทัพทำให้กองทัพเติบโตและไปทำสงครามต่อเพื่อขยายดินแดน
อือฮึ อืม
บ๊ายบายค่ะ
นี่แหละครับว้าแดงเองก็ยืนกรานนะครับเขาไม่ถอยเขาไม่ถอนนะครับท่านผู้ชม มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าหรือว่า ว้ากำลังซุ่มขุดกับดักระเบิดขุดสนามเพาะรอทหารไทยนะครับท่านผู้ชม แต่ทุกวันนี้ทางการไทยหรือว่าพี่ เอฟ ซี จากคนไทยเขาก็บอกแล้วทุกวันนี้ไทยใช้เทคโนโลยีหรือว่าโดรนเป็นอาวุธนะครับในการที่ต่อสู้เขาไม่ใช้ทหารที่ว่าเดินเข้าไปหาว้าแบบ ตัวต่อตัวนะครับเขาใช้โดรนใช้ปืนใหญ่ใช้ เอฟ สิบหก นะครับในการต่อสู้นะครับท่านผู้ชม รอดูว่าวันที่สิบหกนี้ รอดูว่าวันที่สิบแปดนี้ว้าจะถอนหรือไม่ถอนนะครับรอคำตอบจากว้าว้าก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับท่านผู้ชมว่ายอมรับไม่ได้ข้อตกลง ข้อเจรจาของไทยนะครับ นี่
ว้าแดงเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดของชนกลุ่มน้อยในพม่าแล้วใกล้ชิดกับจีนมากขนาดที่ว่าเป็นเป็นอะไรก็เป็นสายเดียวกันเป็นชาติพันธุ์เดียวกันแล้วกันเหมือนกับโกกังคือคุยรู้เรื่องนะครับเป็นคนจีนนะพูดง่ายๆนะครับแล้วจีนก็ย่อมดูแลใช่ไหมเมื่อจีนดูแลเนี่ยเราก็วิ่งไปหาจีนก็ได้คุยนอกรอบนะครับคุยอย่างไม่เป็นทางการบอกว่าโอเคตอนเนี้ยว้าเขาสบายแล้วว้านี่ไม่มีใครไปยุ่งเลยนะชนกลุ่มน้อยไม่กล้าสู้กับว้ารัฐบาลทหารก็ไม่กล้าสู้กับว้าแล้วก็ให้ว้าเนี่ยมาเป็นการชนให้กับทางรัฐบาลทหารพม่าแล้วก็มาสู้กับ ขุนสาสมัยก่อนนู้นน่ะหลายสิบปีก่อนนะเพื่อจะมาอยู่ตรงไอ้ตรงจนมาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเราเนี่ยอยู่ทางเหนือของเราทั้งแม่สอนทั้งทั้งเชียงใหม่เนี่ยก็เกิดจากการที่ไปแย่งชิงพื้นที่การค้ายาตรงนั้น
คนไทยทุกคนครับ วันนี้เวลานี้ประเทศไทยเราผิดปกติเลยนั่น แต่ผมเคยพูดว่าคนไทยเรามีประเทศไทยเรามีศึกรอบด้าน ตั้งแต่ชายแดนใต้ว้าแดงก็พูด วันนี้เวลานี้ตอนนี้ ทหารลาวก็มาประชิดชายแดน ที่ช่องบกอุบลราชธานี ทหารเขมรก็มาถึงชายแดนที่ปราสาทตาควายสระแก้ว มันไม่ธรรมดาแล้วประเทศไทย ทุกคนอย่าคิดว่าเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าประมาทนะฮะเนี่ย ให้ทุกคนรู้เลยครับประเทศไทยเราเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของโลกเลย ภาคใต้ของไทยเรา ตะวันออกอ่าวไทยมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทะเลอันดามันมหาสมุทรมหาสมุทรอินเดีย จุดศูนย์กลางของโลกความอุดมสมบูรณ์ของ โลกเลยนะประเทศไทย ใครๆก็อยากได้ใครก็อยากเข้ามีมีอำนาจในประเทศไทย ประเทศไทยความสมบูรณ์ของประเทศไทยสามารถเลี้ยงคนได้ทั่วโลกนะ ในประเทศไทยเรา